เห็นปะ เอาปลาซิวไปหมกครับมื้อนี้
ง่อยครับผม
นี่นำเสนอครับอ้อยงามเลยครับนี่
นี่ล่ะ ปลูกเองครับ
อ้อย
รถไถปลูกเอง
เพิ่นปลูกเองได้เลยครับใช้รถไถปลูก เครื่องปลูกมาครับ งามเลยครับสูง2 เมตรแล้ว นะไปเบิ่งปลาซิวกันครับบอนเอาวันแหละครับคลิป ตำหุ่ง ปลาซิวโดด ลงทางผีบ่ครับ โอ้ดำอึมซึมบ่
ต้องฟ้าวว่าว่าหนู
เดี๋ยวลงทางผี
พูดแล้วว่ามีปากคอ
เดี๋ยวล่ะ แต่หัว
โอ้
โว้
ดำอึ้มซึมเลยอะ
ดำอึมซึมเลยครับครับปลาซิวครับ เห็นหุงบ่เลยมันจะมาบ่เลย
ขี่มาอยู่
บ่
ไล่มัน
ใส่แล้วครับ มันต้องเฮ็ดเป็นแยงยาวๆเนาะ
คมไว้ ปลาขึ้นเด้อมันปลาลงนั่น
แม่นบ่
คมไว้เด้อมันลอยปีกมัน อยู่ใต้นี่หลายแห่ง ยกยกยกอยู่
โอ้มาแล้วครับโดดมาแล้ว โอ้โอ้ ครับ มาแล้วมาแล้ว ไปหมกใส่ผักอีตูหอมๆครับผม พอได้กินครับปลาเห็ด ไหล แบบ ระบายน้ำครับน้ำฝนตกหลาย ช่วงนี้ก็เลยระบายเอาน้ำ
โตเลยเนาะ ขึ้น
คืนเลยครับ โอ้ พอดีหมกหนึ่งอยู่ครับนี่ ผ่านนะครับ เยี่ยม
เต่าข้าง
เต่า
เต่าตาย
โอ้ยเสียดาย
ดูดิ ผู้ล่างอยู่นะ ถ้าหูทอยเนาะ
สิหมกครับหมกใส่ผักอีตู
เงี้ยนี่อยู่
ถือไปรถวันสิโดดออก
ตัวกัน ต่อ
ครับ เยี่ยมเบานะครับ ทุ่งนา
ต่อไปก่อน
เดี๋ยวครับ จะ เรียกลงหมอก่อน นี่ครับ
ไม่ได้ตากเลยปลาสวายมือข้างนอน ไม่ตากเลย
เข้าตู้ไว้อยู่บ่
เอาตู้แล้ว
โอ้กินเบิดบ่หลายแท้
โอ้ย แบ่งตัวเนาะ กินเบิดเลยสิเป็นบ้าผมตายนั่นน่ะ
บ่แล้ว หมก
มาเศร้าเลยครับ
เนาะเจ้ามาเอามาเช้านี่บ่ครับ
มาสิถ่ายแล้วมาถ่ายแล้ว
โอ้ ได้หลายกอตอนนี้ตัวนี้เอาเที่ยเดียวบ่ครับนี่
แค่เดียวเนาะ
เฮ็ดคือยังเมื่อกี้นี่ เอาก็ได้หลายกอว่ะ
โอ้ยเวลามันหลายกวนดิ มันขึ้นเนาะส่วนที่ขึ้นมา ส่วนที่พาให้หน้ามา เอาขี้เหี้ยมาเด้ บ่แซ่บปานใดเด้ขี้เหี้ย
มันเป็นวันพฤหัสเลยเด้
ว่าอยู่หนังคือคอยแท้มัน หัวเต่าข้า ได้พอแล้ว
ไฟก็ดังไว้แล้วครับเพราะว่า ใช่ล่ะ มันก็อวยไปทางนี้โอ้โห วัตถุดิบหามาครบแล้วครับ
ตลาดมัน20 บาท
นี่ล่ะปลูกเนี่ยหยังหลังบ้านนี่
มีลาเบิ่งดอก
แล้ว
ถ้าปลูกไว้ให้มันจะได้เป็นหมาก ที่ตายก่อน
เอ้าหมกตำพริกใส่พร้อมบ่
มันก็ใส่เนาะ
ว่าหมกหรือปลาซิวก็ปรุงซื่อก็พอ
ปลาซิวก็ใส่บักพริกไงเนาะ สูตรเด็ดเนาะ
บ่โอ้สูตรเพิ่นเองครับแน่
มักเผ็ดนะรสจัด
ทีมงานไปเฮียไปเบิดแล้วครับมื้อนี้เหลือสองคนนี่แหละ
เจิดเชิดเนาะ เร็วเด้อนะ
ครับผักอีตูใส่ เอ้ยใส่ผักกะแยงก็ได้เด้อเนาะ
ได้
คันมันมีว่า มันบ่เอียง
มันกูเฮ็ดมื้อคืนมันได้การ ปรุงปลาสวายมื้อคืน เส้นพี่คาพี่เนาะให้เป็นเส้นเส้นนะ
<coughs> มันแล้ว
ก็จะตากหอยหอยใส่เสียกมา
เอ้ยเดี๋ยวใส่อันเกาะ
มันจังรอบด้านหน้าแสงแดด เฮ็ดเอาแดดเดียวเลยจังว่าปิ้งมา แซ่บ
นั่นล่ะ
ถ้าปิ้งก็ปิ้งได้ ถ้าอัน
แซ่บ
ทำได้กัน ยันติดหีบ
เอาหน่อยๆก็บ่อุ่นเบิดเนาะ
ใส่
มันได้10อันก็บ่อุ่น
8 ปีเดียวติ
กูว่ามาถ่ายรูปเอาสิลงเฟซนะกูว่า
เอาสุดนี่ได้บ่เอาอยู่บ่
เอาก็เอาชุดนี้ละ
มาท่าแม่
บ่
<laughs>
มันก็สิบ่เป็นตาเอาอยู่บ่นี่
บ่เฟซแล้วลง
โอ้ย
YouTube เบิดโลกพุ่นเด้นี่
ล้างเย็นน่ะย่าได้แน่คุณอาผมเองครับเนี่ย เยี่ยมไปเลยนี่ very good เลยเนี่ย
บ่ได้ว่า
นี่ละยังจำแซ่บ
นี่อยู่ขาวล่างเนี่ย
นี่ครับ มีแค่นี้ครับพริก ไอ้ตูกับตะไคร้ ตำแหลกๆกับใบตองครับสำคัญ คือหมกหม้อก็ได้เด้อเนาะ
ไรการสิมุน
นะครับ ตำแหลกๆแล้วก็ คลุกเคล้าปรุงว่าที่นี่ครับ
องค์ค่านี้ครับ
ใช้เป็นกลางบ่นี่
เดี๋ยวเตี้ยเนี่ย
แล้ว
กินด้วยบดงาอะไร อาวุธเสริมมาซื้อพวกนี้
ขาดไปตูเลยครับ
มันสู้รบหรือขี่ม้าเลยนะครับมันจุดนี้ อันนี้ก็เป็นดาบครับเนี่ย มันนะสู้กันก็เลย
เบา
ขาดไม่ได้
นะเรียบร้อยค้างไฟก่อนครับมันจังบ่แตก มื้อนี้ ยังก็ ใหญ่ บุญประสากบ่ฮึ บุญเขาประดับดิน
จักบ่จัก
เด้โหอีหยัง
งาน
เฮ็ดหยังครับมื้อนี้ จะทำอะไรลาบปลา
ผู้ว่าเห็ดโหลดสองตัวนี่ตัวเดียว
โอ้โทษครับลืม อวยแห้งโพด <laughs> ของ
ลาบสองตัวโหลดมันสิจ่อยก่อนจ้ะ
ลาบนี้ ว่ามันสิบ่ใหญ่มันใหญ่
โอ้ยังครับรสดีครับ ผงนัวได้บาทเป็น ใส่ปลาแดกอยู่ครับเนี่ย
ใส่อยู่นิดหน่อย
เรา
ก็เลยกิน
กินของปลาร้าใส่พริกขัวอยู่หรอ
เดี๋ยวใส่อะไรที่เขาอยากใส่ ใส่อยู่นี่มัน
เดี๋ยว
ซ้ำก้อยก็เลย
มันเป็นลาก็จำแบบก้อย
หมกก้อย
เอาไปอะไรบอก
นี่ว่า เอาข้าวต้ม เรือจากที่กินครับ
กินแล้ว ถ่ายลงเฟซแล้ว ได้การนะครับสูตรเด็ดแล้วเอาใส่ยังครับนี่
มันจังแซ่บมันจังหอม
น้ำมันหมู มันก็ว่าเจียวกระเทียมไทยรสซะนะ
มันจังหอม
<laughs> สูตรเด็ด
หอมห่วยๆเนี่ย
โอ้นี่บ่ครับสิลาบปลาดุกมันบ่ ปิ้งเพราะเฮิมๆนี่บ่ คือสุกเลย
นี่จะมันสุกเนาะ
บ่ เก่งทั้งสองคนเลยครับทั้งพ่อเหมือนทั้งลูกพร้อม
คนนะแจ๊หวานเนี่ยครับ
เอาคนก่อนครับมนุษย์ก่อน มาเด้อครับกินหมกปลาซิวน้ำกันเด้อครับ
นี่ไปหาผู้ใด
ไป เบิ่งอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นอยู่ไส
เขาเจ้าสิเขาเบิ่งใส่คอมใส่โทรศัพท์เบิ่งก็ได้
กินเข้าไปหมกปลาก็พ่อแล้ว
หมกปลาซิวก็ขึ้นรถแล้วเนี่ย เนาะครับผม <laughs> มาเด้อครับเนี่ย มีแต่ปลาซิวปลาขาว โอ้สิเป็นอันนี้นะครับ
ผู้ใดที่ไปฟัง
ฮะ
ไล่เสละ
บ่ นี่
อีกหมกหนึ่ง
นี่ครับน่ากินบ่ครับ สูตรเด็ดเด้อเนี่ยสูตรจัดเลยจัด
หมกหนึ่งกันมันหลายมันหนึ่ง
บายข้าวร้อนๆครับบายข้าวเหนียว
มาใส่นี่ล่ะ
ได้3หมกครับ
โอ้เอาได้หน่อยมันเฮ็ดปลากินอีกก้อยปลาเลย เพิ่นเขาทำทายวิดีโอนั่นเด้อ
หมกปลาซิว
จำบอก
<laughs> ต้องหาแต่ละมื้อต้องมีงานเฮ็ดงานนะต้องแต่ละคลิป <laughs>
สด
บ่ได้กินข้าวแลงอยู่เรือนจักมื้อ
ก็กินหัวมันแหละเนาะ ถ่ายทำคอนเทนต์
<laughs> ได้ยากไปอย่างเดียว
อยู่สี่แล้วเนาะ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกหวา
ย้ายไหลมาแม่มันอิสระคัก ชีวิตอิสระอีหลีเด้อ
ใส่อิสระครับเด้
แต่บักหอยน่ะมัน
อ
อ่อนหวาน หลายพวก ไง
มันยัง
เอา
เฮ็ดไปแล้ว ทำ
อวยแฮง
ว่าเขา
กล้องก็เลยแบตอยากเบิดเบา
ไปบ่ทันหมู่ก็ได้เด้อล่ะ ถ้าได้ถึงได้
โอ้สวยงามมาก
เขาก็ต้องสิหนึ่งไว้ให้เพิ่น ลงไปแล้วบ่ เออไปจักโมง ย้ายไม้ไปแล้วบ่ ไปพร้อมแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับหมกหนึ่ง บ่แพ้
ตลาดไปไปเลยที่
ต้องเฮ็ดต้องหามา
ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายเห็นไหมครับ <laughs> ไผแล้ว
ดีดีมากนะ
อ๋อลิลลี่มาแล้วตัวนี้ลิลลี่ลิลลี่
นี่ ไปยืนเบิ่ง ทายแชมป์
ลิลลี่ตัวนี้
สวด
คือไห้แท้ละนั่น น้ำตาก็ห่มหน่วยอยู่
โอ้ยตุกอยู่นี่บ่ฮะ ตุก
เนี่ย
ตุก
เนี่ยขึ้นเลย
เดี๋ยวแล้วครับเอา ขึ้นเลย ขึ้นไฟเลย
เนี่ยของ
เขาเจ้าไปแล้วบ่เขาเจ้าไป
เนี่ยเขาจะลงไฟแล้วบ่
สวดมนต์ทำวัดมันเขาเจ้ายัง
ใส่นอนก็เอาขึ้นล่าง
มันเขาเจ้าสวดแล้วหรอบ่
มันน่ะสวดหรอก
ครับ รอบ มกนี่แหละมกนี่แหละข้างอันนี้แหละครับแต่มาเก็บบักเมากันครับ เฮ็ดไว้ติครับ หัวกับพ่อเฮ็ดว่าเอาหน่วยดำบ่คือเฮ็ดไว้
ผู้ใดเฮ็ดเป็นนะบอกมาเลยครับ
บอกกันเด้อครับวิธีการเฮ็ดไว้บักเมานี่ครับ นี่ล่ะซองขึ้นไปเลย
อะไรอะ
เต็มต้นเลยครับนะครับต้นผุนแดงๆครับ ไว้ มันก็ได้การหยังแล้วไว้หั่นล่ะสิเก็บ
ธรรมดามันโลนเป็นฝนดี
แม่น
ฝนบ่ค่อยดี
ครับอยู่ข้างในเต็มเอเล่เลย เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นไปขายครับมื้ออื่นแต่ว่า อั่นบอกวิธีเฮ็ดไวน์แหน่เด้อครับเฮ็ดจั่งใดนี่
ตามเอิ่มทึมเลยนะ
มันไปหน่วยดำๆนะครับ
จังบ่ปีดครับ มันขึ้น
เฮ็ดไอ้ บีบใส่ถุงแหม
นิดหน่อยเรื่อง
แต่เก่าเป็นเด็กน้อยเฮ็ด ถุงละบาทนะครับแต่ว่าคือผมซื้อกิน เกลือแก้วส่งในหั้นบีบเป็นน้ำเลยไหมครับ
ตัดต้นเลยที่
เว้ย แซ่บอีหลีครับ ครับ เยี่ยมมากๆเลยดูต้นพุ่นครับ แดงเต็มต้นเลยครับ นี่แหละหลังบ้านคุณเปเล่เองครับ สามารถเออไม่เสียอยู่ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ฮึ ว่าจะมาต่อย พร้าว นะครับดกอีหลีครับ
สิบ่ได้หลายบาทสิหมงหน่อย
ครับต่ำๆโว้ยก็ได้เป็นพันพุ่นเลยอยู่นี่
จังหวะ
อย่าไปปั๊มมันลงอีกเด้อมันเหลือส่ำนี้ล่ะสองต้นนี่ล่ะ พอได้กินเบิดบ้านอยู่เด้อครับ ใหม่จากรสสดจากทะเล <laughs>
หากินบ่ได้เด้อ
สมอีหลีครับผม ว่า ได้การอีหลี สมจะฮะ หยังลิ้นลี่แต่นั่น นี่ครับหมก ขึ้นหมกครับ โอ้ไฟขึ้นแรง หมกปลาซิว รออีกสักครู่ครับ
นี่กินเมา
กินหมักเมาทาครับบัดนี้
สมัครดำนะครับ
กินได้เบิดอยู่ดอกแต่ว่า
น่ากินสิปีสยามคืนครับ
บ่ล่ะบ่เป็นหยัง รุ่นแบบบ่ได้ เบ่งยากครับรุ่นนี้ <laughs> ยาถ่ายชั้นดีเลยครับ นะครับลาบปลาดุก ฟักแล้วก็น้ำร้อนใส่เลยตัวนี้ สูตรดั้งเดิมเลยบ่นี่ เด้ <laughs>
ใช่บ่เตียบ่เตีย
ยังละใส่อยู่ครับแต่แซ่บคือกันเด้นี่ บาดที่นี่ รอหมกปลาซิวกินส้มเมาทาครับ เอ้ยนั่นเดียว
คัดสรร <laughs> น้อยดำๆเนี่ย
อุ้ยนี่ครับ อูมามิเด้อ
มันบานเนาะ มันดำ
สมหวานๆครับ มันดำแล้วสุกแล้ว โอ้สุดยอดครับ ช่วงนี้ ช่วง เมาครับช่วง ยามเมาสุก ผลผลิต กินแซ่บๆกันครับแบบนี้นั่งกินก่อน ดำอีกกันเนาะ
อืม
บ่ต้องเบ่งเลยครับมาเลี้ยง
ยังมีหลีเขากล้องบ่เรียก
แม่ยินดีเขากล้อง
ชิมไหม เนี่ย
นั่งลง
เดี๋ยว หนักเอาน่ะ กินยาไทยบ่
กินยี่บ่ แซ่บดีครับ รอครับนกปลาซิว แหมได้กินน้ำแซ่บบ่ กินยี่บ่ กินยี่บ่
อันนี้แต่มือไหนเนี่ยหมากินดิ
เฮ้ยมันเท่านั้น
ฮะ
ยกนิ้วเด๊ะๆนะเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆนะ ครับ
เอาใช้แบบ
ลาบปลาดุกฝีมือคุณพ่อของปิเล่ครับผม สูตรดั้งเดิม ครับยอดบักอื้อครับ มาเอียงเลย เหนียวบ่ ซีมกันนะแซ่บ สมคำล่ำลือบ่น้องลิลลี่
แซ่บอีหลี อีหลีต่างกันดู
เดี๋ยวครับ
ฮะ อันก่อนเหรอ
แซ่บ ฝีมือตัวนี้ครับ
ฟ้องได้ออกรายการเลย
<laughs> มายามใดท่วมจะไปเห็ดน่ากินเนาะ <laughs> โอ้เด็ดการดีๆครับแซ่บๆ
อิหยัง
นะครับแพ้ล่ะ นี่ปลาสวายเอียบไว้นะครับของคือเปลี่ยนน้ำเหมือนกัน โอ้
ยังไง
วันนั้น
น่าสนใจบ่
บ้านนั่นเลยว่าอัน เครื่องเทศ
ปั่นเอาเลย
ผักทอดเลย โอ้ดีแล้วครับ นี่ครับปลาสวายผมว่าจะเฮ็ดตากแดดนะครับแดดเดียว เหยียบได้ดีมักได้ดี
เอามันสิย่างไว้ให้ลูกน้อยให้น้องเตยครับ
ที่ย่างให้ลูกเพิ่นครับน้องเตยไปทางไหนแล้วมื้อ
นี่บ้าน
แบบ
เผ็ดบ่หลายบ่ได้เด้
โอ้เครื่องเทศหมักดีขนาด น้ำมันออกมาเองบ่
น้ำเครื่องเนี่ยแล้วมันไตมันบ่อยซึมเนาะ ตอนเนาะ ผู้ใด คุ้มบ่
เตยตัว
โอ้
นี่เด้ โอ้คักดีครับ แม่นตากเทศตากแดด เพิ่นลืมตากบ่าว มื้อนี้
เริ่มแดดบ่มีครับ
แล้ว เฮ็ดเป็นริ้วเป็นริ้ว ผูกห้อยเส้นตอกใส่ไม้ไผ่
อื่นครับเราลงแดดกัน
แล้วนั่นจะมีเสียบครับโอ้หมก ใกล้เลยครับหมก ใบตองเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ หมกปลาซิว <coughs> โอ้ เริ่มตัวนี้ครับ ได้แล้วได้แล้ว แน่ ดีจะคู่ครับผม สุกแต่ตัวนี่แม่นบ่
สุกแล้วสองวันบ้านนี้นั่นแหละ
เอาไว้ก็ได้เอามาเปิดรถ มันโดนนานแล้ว
อาบแล้ว
อาบแล้วติดิเอ้ยนี่เด่นน้องใบเตยครับผม เยี่ยมนะครับ เยี่ยมเยี่ยม สุกแล้วครับหมกปลาซิว เดี๋ยวดูหน้าตาเป็นยังไง
สุกด้วย
สุกบนหลังโอ้
ตาขาวแล้วครับ
ผ่านปูแล้วครับสุกแล้ว
อะไรกินแล้วในเด้อพ่อ
ครับครับ
ไม่กินน้ำเหลว
น้ำเกานั่น
เด๊ะๆ ครับสุกหมดแล้ว แหน่เป็นไงครับหน้าตาน่ากินบ่ครับ
กิน
โอ้ สูตรเด็ด โอ้หอม หอมผักอีตูแล้วครับโอ้ร้อนมากๆ โอ้หมกเลย
โอ้เจ็บตีน
พอดีเลยครับปรุงเลยพอดีมาก
เจ็บตีน
เก็บตีนบ่ครับยังคือเก็บตีน โอ้ยอาบน้ำแล้วทาแป้งแล้วคือสวยแท้วะ โอ้มือสั่น ย่างปลาสวายครับ ปึ๊บ เนื้อปลาสวายนะครับเฮ็ด เหยียบดีๆย่าง สามารถด้วยกันนะครับแซ่บเหมือนกัน
ตัวแค่กัง
ปิ้งปลาละ กินอยู่บ่
บ่กิน
น้องสิบ่กิน
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เผ็ด
บ่เผ็ดซิมมึงซะก่อนมันสุกก่อนนึงซิม อ่ะยิงเลยโอ้ก็ได้ปืนบอกไงใช่ปะ <laughs> โอ้ย หลบไม่ทันเลยลูกปูนเมื่อกี้นี่ ได้ปืนบอกไงแถวะ น่ะว้าตายตายแล้วตายแล้ว <laughs> ปืนบอกไงแต่วะ ยิ้มนะยิ้มนะ เนี่ยยิ้มหวาน ครับ สุกโอ้น่ากินมากๆเลยครับปลาสวายนี่ครับ มักเอียบที่ดี นี่บริตากซื้อร้องได้เป็นสีมุนครับได้ตากแดด แดดหนึ่งนี่โอ้สุดยอด ในวัน อบวันนั้น ชุบแป้งทอดครับ <laughs> เครื่องเทศขึ้นครับ มักได้เยี่ยมมากครับผม ให้เราหอย
ถึงแล้วหิวแล้ว
หิวเขาแล้วครับครับมกน้องใหม่โอ้มกไปชิว ผัดนี่ลาบปลาดุกครับ
มาชิม
กินแล้วนะ
ชิมแล้วบอกพ่อว่าเป็นไง
บอกพร้อมเอาชิมไหม
มันแซ่บมันบ่เผ็ดเด้อนี่ ว้าวลาเผ็ดบ่
เป็ดบ่
แซ่บบ่เผ็ดเนาะ
ในการนี้ว่ามัน อบ
อุ๊บ เดือนนี้อบเนาะ อะไรนะคือจะอบไม่ไหวอยู่มันจะกินง่ายเนาะ
แม่นเรื่องของไอ้ผม มันสิ อบกระดูกโอ้อบ
เฮ็ดหยังก็ได้นะกินเร็วไหม ได้กินเร็วทันใจไหม
แซ่บดีครับมกปลาซิวกันเลย
หมกก็คือหมกมันใส่เตาอบเลยนะ
นี่น้ำแซ่บครับ ลาบปลาดุกก็แซ่บ อาหารซื้อมาจากตลาดแล้วครับนะ นี่น้องเขาเบิกเขาแห้งกับเบรหนึ่ง หนึ่งไม่สุกอยู่
ไม่เป็นไรบ่มีมันหรอก
บ่ได้หุง
ฮะ
เขาหุงในตัว เขาเบิดไปดีครับ นั่งแซ่บ แซ่บดีครับมกปลาซิวกันเลย แซ่บมาก อูมามิ เยี่ยมครับผมครับ ให้น้องเตยเลย สุดยอดบ่ เฮ็ดนะซิมนะ ซิมเบิ่งนะเด้อ อูมามิเนาะอันกับข้าวไหมครับ เอาซิมกันดู ซิมเลย ข้าวเหนียวหมดเอาข้าวเจ้าแทนครับ กับหมกปลาซิวครับ เข้ากันคือเก่าแล้วครับ ยอดครับ เยี่ยมมากๆปลาสวาย เหยียบดีครับ ย่างนี่ครับปิ้งย่าง ยอดแซ่บเลยครับ แซ่บครับผม ครับนี่ผมจะไปซ้ำหนึ่งวันครับกินละ ครบสูตรแล้วครับเยี่ยมมากๆ แซ่บเลย เติมไหมครับผม